น่ะดอก นี่ขนาดยางมีดอกอันเนี้ย
ไงพี่
แรง
พี่เบิ้ลตัดให้ทีดิ นี่ดูเสียงตัด ยูโรโฟนะครับ ไส้แตก
แรงเลยครับ
แรงนะ
แรงครับ
แรงก็แรงก็เดิมนะ
แรง แรงกว่าเดิม
ใจจริงอยากเข็นเลยเนี่ยรอพี่ซัดเฉยๆเลยผมจะดูมันวิ่ง
<laughs>
เสียงตัดเสียงอะไรไม่ต้องสืบอะเนาะ
อ่ะครับ
สนั่น
ใช่
ต้องหน้าเผาแล้วพี่ โอ้โห
หน้าเขามี
เนี่ย
โอ้นี่นี่ซ่อมเกียร์มาแล้วเนี่ย
ไม่มีกระตุกเลย ลากได้เลยคันเร่ง
เกียร์หนึ่งไม่เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่เป็นมาเป็นจังหวะมาเกียร์สามมาแหละอืมโอ้
ผมว่าพี่เคยผ่านมาหมดแล้วล่ะ
ใช่ บอกตรงเลย
ถ้าพี่พูดมาขนาดที่ว่าพี่เล่าให้ผมฟังคือพี่เคยผ่านมาหมดแล้วล่ะผมถึงลองให้พี่ไง ต้องลองให้ทุกอย่างแล้วล่ะ
น่ะดอก นี่ขนาดยางมีดอกอันเนี้ย
ไงพี่
แรง
คันเร่ง
ได้ นี่แหละทำว่าใจจริงอยากได้แค่นี้
เก้าศูนย์หนึ่งเนี้ย ปั๊มพี่ก็มีอะไรปะ
มีแล้วครับ
สี่เจนอกเหรอ
เออไม่แน่ใจมันน่าเป็นตัวนอกครับ
เดี๋ยว อ่า เฟืออะไรอะ เสียงตัดเสียงอะไรไม่ต้องสืบอะเนาะ
อ่ะครับ
สนั่น
ใช่
อยากได้อะไรบ้างพี่
เดี๋ยวไปลองขับดูก่อนครับ น่าจะไม่อยากปกติมันก็น่าจะมีแค่เนี้ยครับ พอไปมีเยอะแล้วปุ๊บพอดีเหมือนรถผมมันไม่ได้ว่าหลังถนนแบบว่าขนาดนั้นเนี่ย
ไม่ไม่ได้จ๋าเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้หลังถนนจ๋า
ใช่
นี่ก็แรงนะผมว่า
แรงเลยครับ
แรงนะ
แรงครับ
แรงก็เดิมแรงก็เดิมนะ
แรง แรงกว่าเดิม แค่ให้มันกระเด้าแค่นั้นละแค่นั้นเลยครับจริงๆเลยอ่ะ
ใจจริงอยากได้นะ
ใช่ครับ
อันนี้ของแถมแล้วกันพี่ เนี่ยเบิ้ลได้เฉย
โอ้ ได้เฉย
<laughs>
ข้างหน้านี่ไหมครับ ใช่ไหม
ได้ได้อีก
อีกหน่อยหนึ่ง
เลยไฟแดงนี่ก่อน
เลยไฟแดงไป
งั้นเนี่ยหมดผมจูนหมดหนึ่งไว้แล้วกันเนาะเอาแบบใช้งาน
ครับ
ใจจริงอยากเค้นเลยเนี่ยรอพี่ซัดเฉยๆเลยผมจะดูมันวิ่ง
<laughs> ถ้าพี่จะเข็นพี่ต้องไปหาคนขับมาครับ
<laughs> ดูไม่ทันแล้วคนเดียวครับ
พี่ต้องพี่ต้องขับหรือพี่ต้องให้แฟนพี่มามาดูให้อันนั้นได้เลย
พี่ไม่ไปด้วยใช่ไหม
เออ
หายกลัว
ฮะ
กลัว
ก็ไม่รู้จังว่าไงไม่เคยไปนั่งรถซิ่งมาใครไงไม่เคยนั่งรถซิ่งใครไง
โอ้โหตัวเองขับรถซิ่งยังไม่รู้เลยโอ้โหตายเส
<laughs>
เสนั่งแค่นี้ยังร้องเสียว
เอาคนขับกับคนนั่งมันคนละลมนะ
ใช่
จริงๆ ฝากนะครับพี่เบิ้ลตัดให้ทีดิ นี่ดูเสียงตัด ยูโรโฟนะครับ ไส้แตก <laughs> ตัดไส้แตก คันนี้มาติดตั้งกล่องอัลตราบูทนะครับแล้วก็แก้ remap นะครับจบหมดเลยทุกอาการนะครับฝากด้วยผมแฟร์จูนเนอร์